พระธาตุอินทร์แขวนอยู่ที่พม่า แต่ถ้าเป็นพระธาตุหินแขวนอยู่ที่ไทยเรานี่เอง อีกหนึ่งอันซีนสิ่งมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่วัดเทวรูปทรงธรรม นครราชสีมา ซึ่งหลายคนบอกว่ามีลักษณะคล้ายพระธาตุอินทร์แขวนที่พม่านะ วันนี้เราก็เลยจะพาทุกคนไปเยี่ยมชมวัดแห่งนี้กัน ออกไปเที่ยวกันไปกับหลงฮักเที่ยว ไม่เที่ยวตอนนี้จะเที่ยวตอนไหน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจ และเอ็นดูช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดเทวรูปทรงธรรมแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลา แปดโมงห้าสิบห้านาที เดี๋ยวเราขึ้นด้านบนก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวจะไปนมัสการพระธาตุหินแขวนกัน อยู่ด้านบน ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ร้อนมากนะคะ เดี๋ยวจะขอขึ้นไปกราบไหว้ด้านบนก่อนนะคะ นี่บรรยากาศภายในวัดนะคะ ทางขึ้นอยู่ตรงด้านนี้นะคะ นี่ ทางขึ้นพระธาตุหินแขวน ป่ะ ขึ้นไปชมวิวด้านบนกันค่ะ ไปกราบนมัสการพระธาตุหินแขวนกัน ทริปนี้ก็เดินอีกแล้วนะ เมื่อวานนี้ก็เดินที่วัด วัดเขาจอมทองนะคะ ก็เล่นเอาเหนื่อยอยู่นะ ตรงนี้ก็จะมีพระมหาจักรพรรดินะคะ เดี๋ยวเรากราบไหว้บูชาท่านก่อนที่จะขึ้นกันค่ะก็ตอนนี้เรากราบไหว้พระมหาจักรพรรดิเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมด้านบนกันป่ะ บันไดกี่ขั้นไม่รู้เหมือนกันนะคะ แต่ก็น่าจะสูงอยู่นะ อุ๊ย เมื่อสักครู่เนี้ย ซูมจากพื้นข้างล่างนะคะ ถ่ายขึ้นมาด้านบน พระธาตุหินแขวน อยู่ด้านบนเลยนะ บนเขาเลยนะคะ สูงอยู่นะ เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ ธรรมชาติมาก เดี๋ยวเรากลับลงมาแล้ว ค่อยมาทำบุญแล้วก็กราบไหว้พระด้านล่างกัน วัดเทวรูปทรงธรรม จะอยู่ที่อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือจะมีก้อนหินสีทองตั้งอยู่บนเขา ซึ่งหินนี้เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ มีลักษณะคล้ายกับพระธาตุอินทร์แขวน ซึ่งคล้ายไหม เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะยังไม่เคยไป และเดาว่าคล้าย ก็เลยทำพิธีอัญเชิญพระธาตุขึ้นมาในภายหลัง เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ขึ้นมาสักการะกัน สำหรับการเดินขึ้นไปด้านบนจะมีจุดแวะให้นั่งพักอยู่สามจุด ทางขึ้นและทางลงเป็นทางเดียวกัน ถ้ามาช่วงหน้าฝนยุงและแมลงอาจจะเยอะ พกสเปรย์กันยุงและน้ำไว้จิบกันด้วยนะคะ ทายาแก้ปวดเมื่อยนะคะ ขวดนี้ได้มาตอนที่ไปเดินวัดเขาวงพระจันทร์ เขามีขายตามระหว่างทางนะ เขาบอกว่าแก้ปวดเมื่อย ก็เลยซื้อมาทดลองใช้ดูค่ะ ตอนที่ขึ้นวัดเขาวงพระจันทร์ก็เหนื่อย เอาเรื่องอยู่นะ สามพันกว่าขั้น ก็ทดลองได้ยาตัวนี้แหละ ก็โอเคค่ะดี ยังไม่หมดก็มาทดลองใช้ที่นี่ด้วยสิ่งที่ต้องเตรียมขึ้นมาอีกอย่างนะคะ ก็คือน้ำนะคะ อย่าลืมพกมันด้วยนะ ไว้จิบระหว่างทาง ระหว่างทางก็จะมีระฆังให้เราได้เดินเคาะไปเรื่อยๆ ทั้งหมดเนี่ยน่าจะ หนึ่งร้อยแปด ใบ เป็นการบอกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถึงการมาถึงของเรา และบ่งบอกให้ท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วยนั่นเองการที่จะเดินขึ้นไปด้านบน แม้จะมีบันไดให้เดินขึ้นได้ตลอดทาง และถึงแม้ว่าจะไม่ร้อนเพราะมีต้นไม้ขึ้นเขียวชอุ่มเต็มไปหมด แต่ก็เหนื่อยอยู่นะ เพราะบันไดอ่ะค่อนข้างจะชัน และการก้าวแต่ละก้าวก็ต้องระมัดระวังจะหงายหลังด้วย ถ้ามัวแต่เคาะระฆังอย่างเดียว แต่ก็มีราวบันไดไว้ให้ได้จับยึดอยู่นะถ้าจะพาเด็กๆหรือผู้ใหญ่ขึ้น ก็ต้องคอยดูแลและประคองท่านไว้ตลอดด้วยนะคะบันไดมีทั้งหมดประมาณ สามร้อย ขั้น ก็ถือว่าเดินขึ้นไม่ไกลมาก เราก็จะพบกับพระธาตุหินแขวนที่ตั้งตระหง่านอยู่บนยอดผาเดินก็สั้นเองนะคะ ทุกคนจากข้างล่างขึ้นมาเดิน เดินไม่ไกล นี่เราก็จะถึงพระธาตุหินแขวนแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปนมัสการกันค่ะ ขอนั่งพักแป๊บนึง ดูวิวนะคะ ด้านขวามือ วิวสวยมาก อันนี้เรามาหน้าฝนนะคะ วิวก็จะแบบเขียวชอุ่มสวยมากเลยค่ะ พอขึ้นไปถึงแล้ว นอกจากจะได้ชมความมหัศจรรย์ของพระธาตุหินแขวน เรายังได้ชมวิวเขาด้วยนะ วิวธรรมชาติที่สวยมากๆเลยค่ะ วิวด้านบนสวยมากเลยนะคะ เราจอดรถไว้ด้านล่างตรงนู้นนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า ด้านนี้ก็จะเป็นวิวด้านบนของพระธาตุหินแขวนนะคะ ไฮไลท์ที่เนี่ยก็จะคล้ายๆกับพระธาตุอินแขวนที่พม่าเลย ความอันซีน ความมหัศจรรย์ของที่นี่ก็คือก้อนหินที่ตั้งอยู่บนหน้าผา และทรงตัวอยู่ได้โดยที่ไม่หล่นลงไปตามแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งจะคล้ายกับพระธาตุอินแขวนที่อยู่ประเทศพม่า แม้จะโดนลมฝนฟ้าพายุ หรือล่าสุดแผ่นดินไหวภัยธรรมชาติก็ไม่อาจทำอะไรพระธาตุอินแขวนได้ ที่นี่ก็เช่นกัน พระธาตุหินแขวน ซึ่งอาจจะมีขนาดเล็กกว่า แต่ก็เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเหมือนกัน ภายหลังที่ถูกค้นพบ ท่านเจ้าอาวาสจึงได้ทาสีทอง และอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาไว้ เพื่อให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวได้ขึ้นมากราบไหว้สักการะเนี่ยเห็นเห็นแนวเขาซึ่งไม่รู้เหมือนกันนะว่าด้านนั้นน่ะเป็นเขาอะไรแต่ว่าถ้าในย่านนี้นะคะก็คือจะเป็นเขาใหญ่ บริเวณโดยรอบเนี่ยเป็นเขาใหญ่ คือวิวแบบพาโนรามาแบบว่าสวยมากจริงๆค่ะ ด้านล่างตอนทางขึ้น ก่อนที่จะเดินขึ้นมาเห็นมีลักษณะคล้ายถ้ำพญานาคด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆทุกคนได้สังเกตเห็นกันหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปสำรวจถ้ำต่อกันค่ะ แนะนำนะสำหรับใครที่จะขึ้นมาชมพระธาตุหินแขวนนะคะ ก็ให้มาช่วงเช้าเนาะแดด ที่ไม่ร้อนนะคะ หรือไม่ก็มาตอนเย็นนะวิวอ่ะคิดว่าน่าจะสวยแล้วก็ไม่ร้อนด้วย อันนี้เราก็คิดว่าเรามาแต่เช้าแล้วนะ มาถึงนี่ก็ แปดโมง แปดโมงห้าสิบห้าตอนที่เดินขึ้นนะคะ ขึ้นมานี่ก็เก้าโมงกว่า แดดก็เอาเรื่องอยู่นะ ร้อนอยู่นะคะ แต่ว่าเดินไม่ยากนะ ที่วัดนี้เดินไม่ยาก เมื่อวานน่ะไปวัด เขาจอมทองนะคะ ขึ้นเหนื่อยกว่านี้นะ เพราะว่าทางค่อนข้างที่จะชันแล้วก็เหมือนจะสูงกว่านี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ทางขึ้นเนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายนะ เพราะว่ามีบันได เดินให้ตลอดเส้นทางเลย ขึ้นไม่ยากค่ะ แนะนำเลยค่ะ ไป เดี๋ยวเราไป ไหว้พระที่ด้านล่างกันต่อ สำหรับด้านนี้นะคะ ตรงทางขึ้น ไป ไหว้พระธาตุหินแขวนก็จะมีถ้ำอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลงไปสำรวจถ้ำกันค่ะว่าด้านในเนี่ยมีอะไร แต่เท่าที่มองเห็นนะคะ ก็จะมีพระพุทธรูปนะ พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะคะ พระพุทธรูปสอง รูป แล้วก็จะมีถ้ำนะคะ ค่อนข้างมืดนะ ก็ ต้องพกไฟฉายมาด้วยนะคะ ก็เปิด ไฟฉายจากมือถือเรียบร้อย มืดนะคะ ต้องระวัง ลมด้วยที่พื้น ด้านในนี้เงียบมาก แต่ว่าสวยอยู่นะ เงียบมากค่ะ แต่ว่าภายในถ้ำมันก็คือสวย สามารถที่จะมานั่งปฏิบัติธรรมได้เลยนะ เงียบมากจริงๆสำหรับสายปฏิบัติธรรมถ้าใครชอบ ด้านบน ว้าว มีแสงส่องลงมานะคะ สวยมาก เป็น ลักษณะของ รูปากถ้ำนะคะ สวยจริงๆ แล้วก็ด้านขวามือนะคะ ในจอเนาะก็จะเห็นเนี่ย จะเป็นลักษณะของหิน หินที่ผ่าน ลักษณะคล้ายๆหินงอกหินย้อย แต่ว่าน่าจะเป็นเหมือนน้ำฝนนะคะ หรือว่าน้ำเนี่ยกัดเซาะลงมาตาม ตามหน้าผาหินแบบนี้ค่ะ อ่า โอเค ประมาณนี้นะคะ ภายในถ้ำสวยนะ ด้านนี้ก็จะเป็นทางเข้าถ้ำนะคะ ป่ะ เดี๋ยวเราออกจากถ้ำกันค่ะ
ด้านขวา
เมื่อก่อนคิดว่าน่าจะเปิดเป็นสถานที่ให้ผู้คนเข้าไปกราบไหว้ได้นะคะ เพราะว่าสังเกตเห็นจะมีปลั๊กไฟอยู่ด้านนี้ด้วย แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะไม่ได้เปิดแล้ว สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเราก็ยังอยู่ที่โคราชนะ และจะพาไปดูประติมากรรมสุดแปลกผ่านพุทธศิลป์ อย่าลืมติดตามรับชมนะคะ เราก็พยายามจะหาวัดที่มีวิวสวยๆให้ได้ชมกันนะ อย่าเพิ่งเบื่อก่อนค่ะ สำหรับคลิปนี้คงต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ